ปูยีหรือผู่อีคือชื่อของจักรพรรดิพระองค์สุดท้ายในประวัติศาสตร์ของจีน ปูยีกลายเป็นตัวอย่างสำคัญของชีวิตที่ผกผัน จากเดิมที่พระองค์มีสถานะเป็นเจ้าเหนือหัวของคนทั้งแผ่นดิน กลับกลายเป็นสามัญชนคนธรรมดาในบั้นปลายของชีวิต มีสิ่งน่าสนใจเกี่ยวกับจักรพรรดิองค์นี้ก็คือ พระองค์ไม่ได้ดำรงฐานะการเป็นจักรพรรดิแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่เป็นถึง3รอบด้วยกัน การเป็นจักรพรรดิครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1908 ทรงขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ชิง ขณะมีพระชนมายุเพียงแค่2พรรษาเท่านั้น ภายใต้คำสั่งของพระนางซูสีไทเฮา ด้วยความที่ทรงพระเยาว์อย่างมาก ทำให้พระองค์อยู่ภายใต้การดูแลขององค์ชายจ้ายเฝิง พระราชบิดาของพระองค์ที่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการ อย่างไรก็ตามในปี 1912 ผลพวงของการปฏิวัติซินไห่ทำให้จักรพรรดิปูยีทรงสละราชบัลลังก์ แม้ว่าระบอบราชาธิปไตยของจีนจะจบลง แต่อดีตจักรพรรดิปูยีและพระราชวงศ์ก็ยังได้รับอนุญาตจากรัฐบาลสาธารณรัฐจีน ให้พำนักอยู่ภายในพระราชวังต้องห้ามต่อไป ต่อมาในปี 1917 เกิดความวุ่นวายภายในรัฐบาลสาธารณรัฐจีนในกรุงปักกิ่ง เปิดโอกาสให้จางซวิน นายทหารผู้จงรักภักดีต่อราชวงศ์ชิง ก่อการรัฐประหารเพื่อต้องการให้จีนกลับมาเป็นระบอบราชาธิปไตยเหมือนเดิม ปูยีถูกอัญเชิญให้กลับมาเป็นจักรพรรดิอีกครั้ง แต่ความพยายามของจางซวินก็ล้มเหลว ปูยีครองบัลลังก์ได้แค่ 12 วันเท่านั้น สุดท้ายในปี 1924 ทั้งปูยีและพระราชวงศ์ก็ถูกขับออกจากพระราชวังต้องห้าม ปูยีไปอยู่ที่เมืองเทียนจิน ซึ่งตอนนั้นเป็นเขตยึดครองของญี่ปุ่น ในปี 1932 เมื่อญี่ปุ่นก่อตั้งประเทศแมนจูกัว ซึ่งเป็นรัฐหุ่นเชิดที่ตั้งอยู่ในดินแดนแมนจูเรียของจีน ปูยีก็ได้รับการแต่งตั้งจากญี่ปุ่นให้เป็นจักรพรรดิแห่งแมนจูกัว นับเป็นจักรพรรดิรอบที่ 3 ของปูยี แต่ความเป็นจักรพรรดิทั้ง 3 รอบ ก็ล้วนเป็นจักรพรรดิแบบหุ่นเชิดทั้งหมด เพราะไม่มีครั้งไหนเลยที่ปูยีจะมีอำนาจในฐานะของจักรพรรดิจริงๆ เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงในปี 1945 ประเทศแมนจูกัวและสถานะจักรพรรดิของปูยีก็เลยจบลงไปด้วย ท่านพยายามหลบหนีไปที่ญี่ปุ่น แต่ก็ถูกทหารโซเวียตจับกุมไว้ได้ และถูกส่งตัวไปอยู่ค่ายแรงงานของโซเวียต ก่อนที่ในปี 1950 จะถูกส่งตัวกลับไปที่จีน เมื่อมาถึงจีน ตอนนั้นพรรคคอมมิวนิสต์ก็ครองอำนาจในจีนเบ็ดเสร็จแล้ว ปูยีถูกส่งตัวไปอยู่ค่ายปรับทัศนคติในมณฑลเหลียวหนิงอยู่นานหลายปี จนปี 1959 ก็ได้รับอิสรภาพและออกมาใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชน จนเสียชีวิตในปี 1967 ขณะมีอายุได้ 61 ปี ปิดฉากชายผู้มีชีวิตผกผันมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกคนหนึ่ง